วันนี้พบกับ adminback ครับ บอกเลยว่าคลิปนี้ไม่ธรรมดา เพราะเรามาพร้อมกับคีย์บอร์ดตัวแรกจากทาง HyperX ตัวนี้มันจะดีสักแค่ไหน จะทำอะไรได้บ้าง ไปดูกันในคลิปเลยครับ เอาละครับ อย่างว่าที่เราบอกกันไปนะครับว่าวันนี้เรามีคีย์บอร์ดตัวแรกนะครับจากทาง HyperX มา นี่เลยครับ นี่ก็คือ HyperX Alloy FPS นะครับโหดูจากกล่องนี้ตามสไตล์ของ HyperX จะเป็นสีดำนะครับ ตัดด้วยโทนสีแดงตามสไตล์ของเขาเลย โดยด้านมุมขวาของกล่องนะครับไม่สิต้องบอกเป็นมุมซ้ายนะครับ จะเขียนไว้ว่า MX Cherry นะครับ เป็นสวิตช์ของ Cherry นั่นเองโดยเป็น Blue Switch นะครับ ถือว่าเป็นสวิตช์ที่กดไม่ยากและไม่ง่ายจนเกินไปสำหรับใครที่เพิ่งหันมาใช้ Mechanical Keyboard ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับที่จะใช้ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ ภายนอกกล่องยังขนาดนี้แล้ว ภายในกล่องจะขนาดไหน เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ในกล่องนี่มันจะเป็นแบบดันออกไปครับโอ้ ค่อยๆดันค่อยๆดัน ดันออกมาปั๊บไม่มีอะไรครับ ข้างในก็จะเป็นกล่องสีดำนะครับ เพิ่มขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเพื่อเพิ่มความแข็งแรงทนทานนะครับของตัวกล่องข้างในเนี่ยจะได้ไม่เป็นอะไรนั่นเองเรามาเปิดกล่องดีกว่าข้างในปึ๊บ อย่างกับเคสปืนครับเวลาซื้อพวกบีบีกันหรือพวกปืนอัดลมอะไรเงี้ยเคสนี่ออกมาเป็นอย่างนี้เลยครับออกมาเปิดออกมาเป็นอย่างแรกเป็น HyperX เนี่ยนี่หยิบมาเลยดีกว่าครับมันคืออะไรครับมันคือกระเป๋าใส่คีย์บอร์ดครับเอาไว้ใส่คีย์บอร์ดซึ่งเป็นโฟมที่ค่อนข้างนุ่มครับปกป้องตัวคีย์บอร์ดเราได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มีกระเป๋าแถมให้ตรงนี้ครับตรงนี้จะเป็นกระเป๋าอีกช่องหนึ่ง น่าจะเอาไว้ใส่พวกหูฟังกับเมาส์อะไรพวกนี้ได้นะครับนี่ครับช่องใส่นี่ก็กว้างขวางเลยทีเดียว แล้วก็เป็นนี่ครับ เป็นโปสเตอร์นะครับจากทาง HyperX ครับที่ว่าแสดงความยินดีกับเราว่าเฮ้ยยินดีด้วยนะครับที่ได้เข้าร่วมทีมของ HyperX นะครับก็คือคนที่ใช้แบรนด์ HyperX นั่นเองเป็นส่วนหนึ่งของเขาดีกว่าประมาณนั้นอันนี้ก็เป็นไกด์เล็กๆครับ ของทาง HyperX นั่นเองเป็น Quick Start Guide นะครับฟ้าบเราเปิดออกมา ฟึบ ห่อด้วยโฟมอย่างดีเป็นโฟมครับเนี่ยข้างในจะเป็นประมาณนี้ครับนี่ยกออกมาทั้งดุ้นเลย นี่เขาจะห่อมาให้อย่างนี้ หรูหราอลังการเวอร์วังสุดๆนะเราเอาตัวคีย์บอร์ดออกมาดีกว่า นี่คือตัวคีย์บอร์ดครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เป็นสายครับซึ่งสายเขาทำเป็นสายถักอย่างดีนะครับแข็งแรงมาก แข็งแรงแบบ คือมั่นใจว่าแบบต่อให้บิดงอยังไงครับ มันสายก็พันกันยากครับ ถ้าเกิดเป็นสายแบบนี้ด้วยนะครับถักออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็เป็นสาย USB นะครับ ออกมาถึง 2 สาย ถามว่าแยกกันทำไม เดี๋ยวเราจะได้รู้กันในตัวคีย์บอร์ดนั่นเองแล้วก็อันนี้เป็นสายต่อเข้าตัวคีย์บอร์ดนั่นเองครับผม แล้วก็ยังมี accessory เล็กๆ น้อยๆครับ นี่ครับ นี่เป็น keycap นะครับ แล้วก็ปุ่มให้เราเปลี่ยนนะครับ ซึ่งข้างในนี้จะเป็นยังไงผมก็ยังไม่รู้ครับ เพราะว่านี่ครับเป็นซีลแบบสุญญากาศอย่างดีเลย บอกเลยว่าไม่มีแตกหักแน่นอนทนทาน มาดูกันที่ตัวคีย์บอร์ดบ้างดีกว่าครับนี่ครับตัวคีย์บอร์ดหนักไหมไม่ค่อยหนักครับสำหรับตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ถือว่าทำน้ำหนักได้มาค่อนข้างดี ในการที่จะแบกเคลื่อนที่ไปไหนนี่บอกเลยว่าตัวนี้เหมาะมาก ดังนั้นถ้าเกิดสมมติว่าจะเข้ามาตีตลาดพวก เกมเมอร์ทั้งหลายเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่ครับสำหรับตัวคีย์บอร์ดตัวนี้โดยถ้าเกิดมาเทียบกับตัวนี้ด้วยแล้ว บอกเลยว่ายิ่งสามารถพกพามันไปได้ง่ายง่ายครับ ง่ายขึ้นเข้าไปอีก ซึ่งผมชอบนะตัวกระเป๋าตัวนี้มันเอาจริงๆมันดูแบบทนทานมาก มันดูน่าใส่ดีกว่าอย่างงี้ตัวสวิตช์นะครับ ตัวสวิตช์เนี่ยเวลาตอนเรากดเข้าไปเนี่ย ถือว่าเสียงเนี่ยตัวนี้ถือว่าเบาค่อนข้างเบาเลยทีเดียวถึงแม้จะเป็น blue switch เหมือนกันก็ตาม ดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องที่ว่าถ้าเกิดจะเอาไปใช้พิมพ์งาน หรือเอาไปใช้ทำอะไรไปร้านเน็ตอะไรที่ไหน แล้วเสียงคีย์บอร์ดมันจะรบกวนเขาไหม อันนี้ไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าเสียง แบบไม่น่ารำคาญหูเท่าไหร่ โดยปุ่มนี้ค่อนข้างแข็งแรงครับแต่กดได้เต็มไม้เต็มมือ โดยอลลอยนะครับที่ตามชื่อของเขานะครับอลลอยนี่ก็มาจากตัวข้างในครับ ตัววัสดุที่ทำตัวคีย์บอร์ดเนี่ยทำมาจากอลลอยนั่นเองเนี่ยด้านในตรงนี้ครับจะเป็นอลลอย เป็นอลลอยสีดำครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวคีย์บอร์ดนี้เข้าไปอีกแล้วปุ่มที่เขาแถมมาให้ยังเป็นปุ่มแบบอลลอยนะครับนี่ครับจะเป็นปุ่ม WASD นะครับมีให้ถึง 2 แบบนะครับให้เลือกใช้ให้เลือกเปลี่ยนกันเลยทีเดียว ซึ่งก็เป็นอลลอยด้วยกันทั้งคู่โอ้โหบอกเลยตัวนี้นี่ พลาดแล้วจะเสียใจครับเพราะดีจริงๆครับ เจ้าตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ USB ถึง 2 ตัวนะครับ หลายคนอาจจะงงใช่ไหมว่าทำไมคีย์บอร์ดอันเดียวถึงต้องใช้ USB ถึง 2 ตัวขนาดนี้ เพราะว่าคีย์บอร์ดนี้ไม่ธรรมดาครับ คีย์บอร์ดนี้นี่ออกแบบมาในยุคนี้นะครับในยุคที่คนใช้สมาร์ทโฟนซะส่วนใหญ่นะครับ ตัวคีย์บอร์ดนะครับก็เลยมีช่องนะครับสำหรับเสียบชาร์จตัวสมาร์ทโฟนโดยเฉพาะครับนี่อยู่ด้านหลังเลย แล้วสายนี้นะครับจะเป็นตัวต่อแยกครับถ้าสัญลักษณ์ข้างหลังครับเป็นรูปคอมนี่รูป PC นี่ครับนั่นก็คือเป็นตัวสำหรับต่อเข้าตัว PC ปกติทั่วไป แต่ถ้าเกิดเราอยากจะใช้ชาร์จโทรศัพท์เมื่อไหร่นะครับ เราต้องต่อ USB ตัวนี้เข้าไปเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ช่อง USB ตรงนี้นะครับก็จะทำงานได้เป็นปกติทันทีฮะตอนนี้ครับเราหมดกับตัวคีย์บอร์ดเรียบร้อย เราไปดูไฟในตัวคีย์บอร์ดกันดีกว่าครับว่าจะแจ่มจะดำแจ่มว้าวขนาดไหน อย่ารอช้าครับไปกันเลย หลังจากเราเสียบไฟเจ้าตัวคีย์บอร์ด HyperX Alloy FPS เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่เราก็จะเห็นไฟนะครับเป็นสีแดงตามสไตล์ของ HyperX นะครับ โดยบอกเลยว่าไฟเนี่ยออกมาค่อนข้างสวยงามรู้สึกไม่แสบตามากจนเกินไปครับเพราะว่าสีที่เขาใช้นะครับเป็นสีแดงแบบอ่อนๆไม่ได้แดงแบบพอเราเห็นปุ๊บโอ้โหจะแสบตาเป็นที่รำคาญต่อสายตาเราซะเหลือเกินนะครับซึ่งตัวนี้นะครับสามารถปรับได้ถึง6แบบครับโดยที่ไม่ต้องใช้ซอฟต์แวร์เลยโอ้แถมไม่จบเพียงเท่านั้นครับยังสามารถปรับความสว่างของสีได้ครับอันนี้อย่างอันนี้แรงไปเราก็ปรับลดลงหน่อยปั๊บปั๊บอันนี้คือปิดไปแล้วอันนี้คืออ่อนสุด อันนี้อ่อนสุดนะครับเราก็ปรับขึ้นมาเราต้องแรงสุดครับโอ้โหระดับเราซื้อคีย์บอร์ดตัวนี้มาเอาให้คุ้มนะ นี่ครับและอันนี้เป็นโหมดแรกนะครับซึ่งเป็นโหมดไฟแบบปกติแหละครับตามทั่วไป พอเรากดเลื่อนไปอีกทีหนึ่งกด FN นะครับแล้วก็กดสวิตช์เลื่อนไปปั๊บ อันนี้จะเป็นแบบหายใจครับมันจะค่อยๆกระพริบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้ฮะนี่ครับยังมีอีกโหมดหนึ่งปั๊บ งงทำไมหายปั๊บอันนี้คือเรากดปุ่มตัวไหนไว้นะครับ แสงมันก็จะขึ้นเฉพาะปุ่มตัวนั้นไปสักแป๊บหนึ่งนั่นเองครับผม โหมดที่4ครับปั๊บฮะเหมือนเดิมปกติแต่เวลาเรากดไปปุ๊บโอ้โหสีนี้กระจาย อันนี้บอกเลยว่าเฟี้ยวฟ้าวมากนี่ค่อยๆกดไปครับถ้าเกิดเรากดรัวๆนี่มันก็จะ กระพริบวิ่งวับวิ่งวับเข้าสู่โหมดที่5ครับนี่ครับ กด FN ไปโหมันก็กระจายเหมือนเดิมปั๊บกดไปนี่ ไฟมันก็จะไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆอันนี้ผมชอบนะเพราะว่ามันดูแบบมันไม่นิ่งมันเคลื่อนที่ตลอดเวลา กดต่ออีกทีครับฟ้าบนี่อันนี้ก็อย่างตามชื่อเลยครับคือ Alloy FPS อันนี้ก็จะแสดงเฉพาะตัวปุ่มนะครับที่จำเป็นต่อการเล่นเกม FPS มากๆนะครับนั่นก็คือ Control นะครับปุ่มส่วนใหญ่ก็จะเป็นปุ่มนั่งหรือปุ่มเดินนั่นเองหรือปุ่มวิ่งอะไรครับ WASD นี่คือปุ่ม เคลื่อนที่นะครับคำสั่งแล้วก็1 2 3 4 นี่คือเปลี่ยนอาวุธแล้วก็ Space Bar คือปุ่มกระโดดนะครับนั่นคือปุ่มที่เราจะใช้บ่อยมากครับเวลาเราเล่นเกม FPS นะครับดังนั้นใครที่เป็นคอ FPS นะครับก็ไม่ควรพลาดคีย์บอร์ดตัวนี้ทั้งปวงนี้ครับแม่บอกเลยนอกจากไฟที่ตัวคีย์บอร์ดนะครับไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัว keycap นะครับที่เขาแถมมาให้แบบเป็นสุญญากาศเลยทีเดียว มันจะเป็นยังไงนี่ครับเราจะลองไปใส่กันดูนะครับเราก็แกะกันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมบอกเลยว่าเท่เหลือเกินครับนี่ฮะโอ้โห โดยลวดลายนะครับจะออกมาเป็น2แบบใหญ่ๆนะครับนี่ครับถ้าเกิดเป็นเลขตัวเลขนะครับเป็น number นะครับก็จะเป็นแบบพื้นผิวเรียบๆนะครับอย่างเลข1ตัวนี้นั่นเองถ้าเกิดเป็นตัวอักษรครับ WASD นะครับสำหรับชาวเกมเมอร์ที่ใช้กันเป็นประจำนะครับก็จะเป็นผิวขรุขระหน่อยนะครับตามสไตล์ Alloy FPS นะครับก็คือจะออกแบบสไตล์ทหารเล็กๆน้อยๆเพราะว่า เกม FPS ส่วนใหญ่ก็เป็นเกมแนวทหารเนาะยิงๆกันใช่ไหมครับโอ้โหและไม่หมดเพียงเท่านั้นครับนี่ครับเขายังแถมตัวนี้มาให้เราอีกด้วย เป็นที่ดึงคีย์นั่นเองครับผมโหบอกเลยว่าเห็นขนาดนี้แล้วจะรอช้าอยู่ใหญ่ครับเรามาลองเปลี่ยนกันให้ดูดีกว่าครับโหเราเลือกเปลี่ยนตัว W กันเลยดีกว่าบอกเลยว่าตัว W บ้านผมนี้ถลอกไปที่เรียบร้อยสำหรับคอเกม FPS หลายๆคนนะครับอาจจะใช้กันค่อนข้างบ่อยนะครับสำหรับตัว W เรามาลองดูครับ ปั๊บกดเข้าไปดังแก๊กเราต้องจับฐานไว้หน่อยนึงครับ แล้วก็ดึง ฟ้าบนี่ออกมาจะเห็นข้างในจะเป็น blue switch นะครับสวยงามมากข้างบนก็จะเป็นหลอดไฟนะครับสีแดงทะแยงตาซะเหลือเกินเราก็เอาตัว W เข้ามาครับW นี่ฮะเราได้ตัว W มาแล้วนี่เราก็ใส่กดเข้าไปเหมือนเดิม ฟ้าบเรียบร้อยครับไฟก็ขึ้นเป็นเหมือนเดิมครับสวยสดงดงามขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้นะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับเราเปลี่ยนตัวเลข1ให้ดูด้วยเป็นตัวที่เราใช้บ่อยเหมือนกันเลข1เลข2นี่เปลี่ยนกันจ้าละหวั่นเลยฮะทั้งแบบเปลี่ยนมีด เปลี่ยนเป็นมีดเปลี่ยนเป็นปืนเปลี่ยนมีดเปลี่ยนเป็นปืนครับจะได้วิ่งไวๆไง เราก็เปลี่ยนบ้างครับเพราะว่าเราใช้บ่อยมันต้องใช้ความแข็งแรงทนทานหน่อยนึงเราก็ใส่เข้าไป ฟ้าบฟ้าบฟ้าบใส่ผิดช่องอีกต่างหากกดเข้าไปครับปั๊บนี่ก็เรียบร้อยครับใช้ได้แล้วการเปลี่ยนปุ่ม keycap นี้มันง่ายดายไม่ยุ่งยากไม่ลำบากครับเราไปสรุปกันดีกว่าครับว่าเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นั้นคุ้มค่าคุ้มราคาหรือไม่ครับคีย์บอร์ดตัวแรกของทาง HyperX ที่ผลิตออกมานั้นไม่ธรรมดาจริงครับทั้งความแข็งแรงทนทานนะครับ วัสดุนี้ก็เป็นอลลอยแข็งบอกเลยว่าใช้กันได้ยาวๆหลายปีครับตัวนี้ถ้าออกมาและสามารถตีตลาดชาวเกมเมอร์ได้หรือว่านักกีฬา e-sport ตัวท็อปได้นี่ผมก็ไม่สงสัยเลยทีเดียวสำหรับใครที่เป็นคอ FPS อยู่แล้วนะครับแล้วต้องการคีย์บอร์ดเอาไปเล่นเกม FPS ดีๆสักตัวหนึ่งครับคีย์บอร์ดตัวนี้ผมรับรองเลยว่าตอบโจทย์คุณแน่นอนเพราะมันเป็น Blue Switch นะครับที่ใช้แรงกดที่ไม่เยอะเลยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเปลี่ยนใช้ Mechanical Keyboard นะครับผมก็แนะนำเป็นตัวนี้เช่นกันบอกเลยว่าคุ้มจริงๆสำหรับตัวคีย์บอร์ดทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ครับ สุดท้ายแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับที่ Channel YouTube เราด้วยนะครับแล้วหน้าเพจ Facebook ของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับ adminback ต้องลาไปก่อนนะครับคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปของ Gaming Gear ตัวไหนนะครับเราต้องมาติดตามดูครับ